หน่วยบน ชน6สูตร สูตรละ4ตัว งวดวันที่16มีนา67โดย อาจารย์แอ๊ดคารามายครับ สำหรับคนที่ต้องการข้อมูล จากที่โพสต์ให้2สูตรนะครับ ก็ที่เตรียมไว้ทั้งหมดมี6สูตร ใครที่อยากดูต่ออีก4สูตร ก็ได้เลยครับ นี่คือสูตรที่1 4791 สูตรที่2 4672 ที่อาจารย์แนะว่าให้เอา2สูตรรวมกันก็จะได้ 4791 62 นะ 479 162ถ้าจะมาดูต่อสูตรที่3ก็มี 4 6 8 1 2 3 4 5 2 4 5 7มันก็มี5ขึ้นมาอีก แล้วก็6803นะ ก็เลยจับเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเห็นตามนี้ครับ ชนกันทั้ง6สูตรนะ ชน0ออก5 3 0งวดที่2ชน3ออก5 3งวดที่3ชน2 ออก82งวดที่4ชน8ออก78งวดที่5ชน2ออก1 2งวดที่6ชน2ออก0 2งวดที่7ชน6ออก4 6งวดที่8ชน1ออก5 1งวดที่9ชน0ออก9 0งวดที่10ชน7ออก9 7งวดที่11ชน7ออก5 7 12ชน4ออก4 4 13ชน9ออก7 9งวดที่14หลักหน่วยบนชน3ออก6 3งวดที่15ชน5ออก9 5งวดที่16ชน3ออก0 3งวดที่17ชน4 2 6 7 1เอาละครับหลักหน่วยมี4เด่น4เด่น2เด่น6เด่น7เด่น1ให้เอาทุกตัวนะครับ42671นะครับนี่คือหลักหน่วยบนชน6สูตรนะ ถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ42671หลักหน่วย บน ทั้งหมด2 4 5ตัวอาจารย์ให้5ตัวนะครับ ถ้าใครจะเอาอีกตัวหนึ่งคือ3ก็แล้วแต่ หรือจะเอาตัวเดียว4ก็ได้ครับเดี๋ยวปากแมวอีกบน อีก จง ดูอย่างชาญฉลาด ดูอย่างเงียบๆอย่าคอมเมนต์แบบฉลาดน้อย นั่นแหละถ้าพูดตรงๆนะ ก็โกรธอีก ไอ้พวกนี้ อาจารย์ทำมาให้ทั้งหมด6สูตรนะครับ สำหรับคนที่อยากจะดูอยากจะมีโชค คิดดีทำดี ช่วยกันให้กำลังใจผู้จัดทำทุกช่อง ที่คุณไปดูนะครับ เพราะกว่าจะได้แต่ละ คลิปแต่ละสูตรนี่มัน ต้องทุ่มเท คัดสรรอย่างดีครับ แต่อยากจะได้ชุดเดียวจริงๆที่จับ3ตัว2ตัว จับคู่เดียว มี110หน่วยด้วยนะครับ ก็แอดไลน์ไปที่ แอดไลน์ ID เศรษฐีพันล้าน111นะครับ SETTEEPUNLAAN 111ครับ เพื่อสมัครเข้ากลุ่มรายปีครับมีให้ครบ6ตัวรางวัลที่1เลขท้าย3ตัว เลขท้าย2ตัว รางวัลที่1แล้วก็เลขท้าย2ตัวล่าง ตอนนี้สรุปให้ชุดเดียวชุดเดียว และมี ชุดกันอีกนิดหน่อยถ้าอยากจะกันนะครับแต่ถ้าอยากจะฟันธง ชุดเดียวก็ได้เลยครับ ส่วนนี้ก็เป็นหลักหน่วย หลักหน่วยบนงวด16มีนา6 7 4 2 6 7 1นะครับ หรือจะตัดสินใจเอา4ตัวเดียวเอา2ตัวเดียวเอา6ตัวเดียว เอา7ตัวเดียวก็ได้ครับไม่มีใครว่า ทุกเลขมีสิทธิ์มาทั้งนั้นนะ โอเคนะครับกดติดตาม เพื่อ รับข้อมูลฟรีๆเวลาอาจารย์อัปเดต ทาง YouTube นะครับ ส่วนสนใจสมัครรายเดือนก็กดสมัครที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ มีรายเดือน600กับ 1,500 บาทนะครับ โอเคครับขอให้โชคดีทุกคน